สวัสดีจ้า พี่น้องชาว YouTube ทุกคน มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะเข้าป่าพี่แพแว่พี่แพแว่สิพาล่าเห็ด แต่ว่ามันหนาวแห้งแล้วบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้เด้อจ้า เฮาก็มาเสี่ยงกัน เดี๋ยวตามพี่ไปเลยจ้า ไปเบิ่งว่าสิได้บ่ หนาวแห้งแล้วเนาะอาจสิบ่มีเห็ดก็ได้เนาะค่ะ พี่แพแว่พาล่าเห็ด ซีซั่นหน้าหนาว <laughs> โอเคค่ะ พามาหาเห็ดอีกแล้ว อันนี้ เห็ดผึ้งขาลายเนาะจ้ะ พี่สิให้เบิ่ง นี่ ดอกใหญ่ใหญ่ ที่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวพี่สิเก็บเอ่อดอกนี้เลย เก็บเว้ ดอกเริ่มบานแล้ว มีสองดอก เห็ดผึ้งขาลายเนาะจ้ะแซ่บคือกัน โอ้ สวยงาม สวยงามฮะ โอ้ยนึกว่าจะไม่เจอ ในที่สุดก็หากันเจอ โอ้ยหนอน ทากกินขาไปแล้ว ดอกก็ได้อยู่จ้ะ แพ้แวล่าเห็ดแพ้แวล่าเห็ด มาดอกไง มาดอกไงตาสะออนแทนอเห็ดตาสะออนแทนอเห็ด ไปนำกันลงกาตา โอ้ยดอกงามอยู่ด้วยจ้านี่เด้อ พี่เพแว่จะพาล่าเห็ดนะจ๊ะวันนี้ โอ้โหโหย สวยงาม โอ้ยงามอยู่ นึกว่าสิบ่มีให้เก็บแล้ว ขายาวแล้วป๊าดขาคือยาวแท้ โอ้ยขายาวคักพี่น้องจ้ะ หนาวแล้วแต่ว่ามีให้เก็บอยู่โอเค สวยงาม เพิ่นนะ โอ้ยโอ้ยพี่น้องจ๋า <laughs> ชุดกะเดเซิร์ต โอ้ยดอกใหญ่คักดอกใหญ่แน่ อืมยังงามอยู่จ้ะ แพ่แวล่าเห็ดแพ่แวล่าเห็ด มาดอกใหญ่ มาดอกใหญ่ตาสะออนแทนอเห็ดตาสะออนแทนอเห็ด ไปนำกัน ลงกาตา โอ้โห ยังงามอยู่ค่ะ โอ้ยมีความสุขได้เก็บ คุณนะ โอเค เธอสวย ทุกนาทีที่ฉันสัมผัสโอ้ยคือดอกใหญ่แท้ ดอกงาม คือเก่า โอ้ยเริ่มบานแล้ว เริ่มบานแล้วจ้ะ แต่ยังใส่ได้อยู่เนาะ หนาวแล้วเนาะ หนาวแล้วเห็ดก็ออกบ่ไหวแล้ว อืม จังดีได้เก็บ นะ บ่มีแฟมิลี่บ่ โอ้ยโซมอย ตั้งโอดโปดอยู่ผู้เดียว โอ้ยงาม งามคักจ้ะ อือ ถ้า มื้อนี้อากาศดีซ้ำนะ แดดออก ถึงสิหนาวแต่แดดออกอากาศดี นะ โอ้ย ดอกงามคักจ้ะ นะ ได้หลายเติบอยู่ โอ้ย โอ้ย งามงาม เป็นตาฮักปานนี้ มันเกิดดอกเดียวอีกแล้ว เกียกขี้ดินขี้ทรายอยู่ บ่มีครอบครัวเนาะ โอ้ย น่าสิมีครอบครัวแหน่ อือหือ งามจ้ะงาม ไปนำกันเข้าตะกร้า ไปกินที่เสียงแบบ ดอกนี้บานแล้วแต่ขายังแข็งอยู่เนาะจ้ะ โอ้ย ถ้าเห็ดป่านี่ ทากก็สิกิน ถ้าเห็ดนี่ร้องเพลงได้เห็ดนี่สิร้องเพลงว่า บ้านใดส่องไฟแวบแวบ บ้านใดส่องไฟแวบแวบ แวบแวบ แวบแวบ บ้านใดส่องไฟแวบแวบ <laughs> เอ้ย ขายังแข็งอยู่ด้วยจ้ะเนาะ ดอกบ่งามแต่ก็เอาจ้ะ เพราะว่าขาแข็งอยู่ มันหมดเห็ดแล้ว ตัดออก บ้านใดส่องไฟแวบแวบ เดซเอ็น โอ้ย อันนี้ดึงออกซะ ถิ่ม บ้านใดส่องไฟแวบแวบ แวบแวบ แวบแวบ อันนี้อยู่ บ้านใดส่องไฟแวบแวบ บ้านใดส่องไฟแวบแวบ แวบแวบ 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 บ้านใดส่องไฟแวบแวบ โอ้ย งามคัก <laughs> อ่ะ ซูมใกล้ๆดูนะ ตัดขานางงามก่อน แผ่แว่ล่าเห็ดแผ่แว่ล่าเห็ด มาดอกใหญ่ มาดอกใหญ่ตาสะอ่อนแทนอเห็ดตาสะอ่อนแทนอเห็ด ไปนำกัน ลงกาตาโอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ได้หลาย โอ้โห สะอ่อน สะอ่อนสะอ่อน ไม่มีไม่มีเพื่อน โอ้ดอกกำลังงามจ้ะ โอ้ยแสงทอง แดดออก ทุกคนเห็นเห็ดป่ะจ๊ะ ดอกไม้โอ้แม่น ใบไม้เนาะนี่ ใบไม้บัง ดอกกำลังงาม คนถ่ายกล่องขี้ข้านแล้วคนถ่ายกล่องรออยู่รถ มึงจ้ะดอกงามงาม พี่สิบ่ได้ตัดขาดอกจ้ะ เพราะว่าบ่มีคนถือกล่อง โอ้ยทุกคนจ้าเบิ่งเห็ดดอกนี่ เบิ่งเบิ่งเออเออเออหนาม เบิ่งสีใบไม้กับสีเห็ด อุปุอุปุ อุ้ยงามคัก เป็นตาหักคักเนาะจ้ะ เห็ดอุปุอยู่โอ้ยคุณน่ะ เป็นตาหักปานนี้ เจ้ามาลีเฮ็ดหยังอยู่ผู้เดียวคือบ่มีครอบครัวนอ โอ้ยงามหลายจ้างามคัก แต่ว่าบ่มีครอบครัวเนาะ โอ้ยว่าแต่มันสิบ่ได้เก็บยังได้เก็บอยู่จ้าพี่น้องจ้า อย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อจ้าเว้าดูตื่นเต้น เบิ่งจ้าทุกคนพี่สิให้เบิ่งเห็ด สีเดียวกันกับใบไม้เลย ใช่ล่ะนั่น แนมบ่เคยเห็นเลยจ้ะ อันนี้มันเป็นเห็ดผึ้งว่านั่นเด้อจ้ะเห็ดผึ้งเลือด เริ่มบานแล้ว อันนี้เห็ดผึ้งเลือดเนาะค่ะ กินได้แซ่บที่สุดในบรรดาเห็ด แต่ว่าบานแล้วขายังแข็งอยู่ พู้นนะ พี่ก็สิเอา เพราะว่าขาแข็งอยู่เนาะจ้ะ สีเดียวกันกับใบไม้เลย พี่เห็นเห็ด พี่เห็นเห็ดผึ้งเลือด คือสิบ่ได้เห็ดผึ้งหวานเนาะจ้ะ เห็นบ่ โอ้ยใส่ล่ะ สีมันคือใบไม้เลยไหม นี่นี่ ดอกกำลังงามๆเลยค่ะ ใช่นออ๋อ นี่นี่นี่กาย นี่จ้ะ ดอกงามๆ แต่ว่ามันสิแซ่บมากเลยเห็ดผึ้งนี่ ได้หลายๆก็ดีเด้อจ้ะ นี่ โอ้ยงามคัก เนี่ยเห็ดผึ้งเลือด แต่ว่าเวลา เวลากินเขาบ่ให้กินแอลกอฮอล์เนาะค่ะ บ่ให้ดื่มแอลกอฮอล์ เพราะมันเป็นพิษสะสม โอ้ยงามคักจ้ะ โอ้ยพ้อเห็ดผึ้งหวานแล้วจ้ะ โอ้โหนึกว่าสิบ่พ้อเบิ่งนะจ้า เป็นตาฮักตุปุอีปิคือเก่า เป็นตาฮักปานนี้ ให้เคอรี่มาส่งได้บ่พู้นแล้ว เดี๋ยวยังงามอยู่ เดี๋ยวเราตัดขากันเลย งามจ้ะ อากาศก็ดีดีมื้อนี้ คนถือกล้องก็บ่มา ตัดขากัน เดี๋ยวตัดขาไกลๆจ้ะ อากาศดีดีสะอ้อนสะอ่อน เด็กน้อยกำลังเลิกเรียน คนถือกล้องนอนอยู่ในรถพุ่น เบิ่งแน่จ้ะ โอ้ยงามหลาย โอ้ยเบิ่งทุกคน เห็ดดอกนี่ ปาด นี่จ้ะ ถึกแสงตะเวนส่อง โอ้ย เกิดอยู่โอดโปดผู้เดียว อืม พุ่นน่ะ เสียงถอน งามหลาย พี่สิตัดขาให้เบิ่งใกล้ๆ ตอนนี้พี่ย่างคนเดียวพี่บ่กล้าเข้าป่าลึก ย่างข้างทางเอา เสียงคนมา เขาขี่ม้า อยากไปนำเขาอยู่เด้แต่ย้านย้านหลงป่า โอ้ยอย่าเหยียบ <laughs> เสียงมาตื่นมา ตะเวนมันส่องนะจ้ะ เบิ่งจ้ะทุกคน โอ้ยว่าสิย่างหนีแล้ว เนี่ย ขาสูงแล้วเนาะจ้ะ อืม บานแล้ว เห็ดหน้าหนาวนี่บานไว นี่จ้ะ ย่างเข้าไปข้างในแล้วมันบ่มี ก็เลยสิย่างออกมาข้างนอก เนี่ยขาได้อยู่จ้ะ เดี๋ยวพี่สิตัดเอาขา ดอก ดอกมันเฒ่าแล้ว โดนน้ำนำ เบิ่งเด้อจ้ะทุกคนดอกหนึ่ง เห็นปะคะ เดี๋ยวเขาย่างไปเบิ่งใกล้ๆ คือใบไม้ค่ะ แยกบ่ออกว่าเห็ดอิหยัง จักเห็ดจักใบไม้แยกบ่ออกเลยมันคือ คุณนะจ๊ะ อืม โอ้ย แม่ ทากกินเนาะ ทากกะสิแซ่บติล่ะ อืม เอาไว้ให้ทากกินต่อไป พี่ว่าพี่เห็นเห็ด เพิ่งสิให้เบิ่งใกล้ๆ ข้างทาง โอ้ย บานแล้ว อุ้ยจ้ะ อืม แต่เสียดายแท้ บานเต็มหน้าเลย เนี่ย เฒ่าแล้ว ถอนออกไปก่อน เอ้ย เสียดาย
มื้อนี้เราก็ได้ เหยียบเต็มตาเนาะจ้ะเทิงผึ้งหวานแล้วก็ผึ้งอ่า ผึ้งหวานผึ้งเกาลัดแล้วก็ผึ้งเลือดเนาะ ก็อาจสิเป็นงวดสุดท้ายแล้วเนาะจ้ะเพราะว่ามันหนาวมันบ่มีเห็ดแล้ว เพราะว่าเห็ดเริ่มบานแล้วได้ซ้ำนี้แหละจ้ะ เจอกันใหม่ปีหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย บานหมดแล้ว